มาพี่น้อง นี่ปกติถ้า ถ้ามันเริ่มใหม่หมด แบบว่าเริ่มเริ่มเราเราใบหมดนี่ลอตโต้ก็จะ ทำแบบนี้ไว้แล้วค่อยค่อยได้ทำสีมันถึงจะไม่ถลอกนะพี่น้อง นี่ลองไปถามดูด้วยนี่ของพังงา ว่ารอนานแค่ไหน <laughs> จะสามอาทิตย์เลยพี่น้องถ้ามันได้เริ่มใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันคือ สามอาทิตย์ อันนี้โคนยังไม่แห้งเลยเนี่ยโคน แต่ว่าใบเนี่ยแห้งแล้วใบตาก สามสี่ วันแล้ว เราถึงลงยูริเทนได้ ถ้าทำอย่างนี้คือขั้นตอนเสร็จก็คือ ไปลงยูริเทนไว้ สีมันจะได้ไม่ถลอกอันนี้ก็จะมีรอยเปื้อนเห็นไหม เปื้อนมือ อย่างนี้แหละ นิดนึงได้เสริมแหวนอยู่ด้วยตัวนี้ ก็เจาะโคนก็ยังทัน นี่ ตัวนี้มันจะเบาสุด ก็เจาะโคนเพิ่มสองนี่ก็ยังทัน ถ้าไม่อยากสวมแหวน คือตอนนี้มันยังไม่แห้ง ก็คิดว่าจะ พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ก็ได้ส่ง ไปอย่างนี้แหละพี่น้อง เขารอนาน ไปแห้งเอาข้างหน้า <laughs> ทำแบบนี้ก็มีเลย ขอให้ตรงนี้มันแห้งเนี่ย แห้ง แห้งแห้งแห้งยังไงเพื่อเพื่อที่ช่างเนี่ยจะได้รู้ว่ามันบิดหรือเปล่า มันบิดไปด้านไหน ช่างก็จะได้ตรวจสอบ สรุปว่าไม่เป็นไรนี่สามตัว อืม มันจะออกตรงๆเลยพี่น้อง นี่แหละ ดูตรงนี้ด้วยเดินตรงกันหรือเปล่า ใบจะได้ไม่สั่น ไอคอจะได้ไม่สั่น ตอนมันใกล้ๆจะหยุด ถ้าใครได้ ทำเริ่มตั้งแต่ทีแรกสามอาทิตย์เด้อ บอกไว้เลย สามอาทิตย์นั้นบางทียังมีงาน มีคิวอยู่อีกโอ้ก็จะจะนานอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าใครอยากได้สวยๆทำจาก มือเลยแหละก็รอเนาะ เผื่อใครชอบของลอตโต้นะไม่แพงพี่น้อง ถ้าใครอยากได้ สั่งมาได้เด้อ แบบนี้แหละ เรื่องทำสี ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง เอาเป็นว่าเนี่ย เอาที่อยู่ไว้ มัดจำไว้พันหนึ่งเนาะ เอาเอาเป็นอย่างนั้นดีกว่าเราลอตโต้จะได้รู้ เจตจำนงของลูกค้า บางทีคนก็พูด พูดพร่ำๆไปนะพี่น้องโทรมาบอกว่าจะเอาไม่ได้ส่งที่อยู่อะไรมาก็มี พิมพ์ไว้จะเอา คือถ้าเอาชัวร์ๆถ้าใครอยากได้จริงๆ เอาส่งที่อยู่ไว้มันจะมีไลน์มี Facebook เนาะ ไลน์ก็เบอร์โทร Facebook ก็ลอตโต้โซลาร์เซลล์เนาะช่อง YouTube ก็ลอตโต้โซลาร์เซลล์ชื่อเดียวกันหมดทั้งสาม ถ้าใครอยากได้ก็ ยื่นเจตจำนงมาก็คือเอาชัวร์ๆเนาะที่อยู่ กับเงินพันหนึ่ง นั่นลอตโต้ก็จะรู้ว่าคนนั้นจะเอาจริง เอาเป็นอย่างนั้นดีกว่า จะได้ไม่แบบ เหมือนพูดพูดแบบอะไรอะไม่รู้ว่าพูดกับใครอะ บอกว่าจะเอาที่อยู่อะไรก็ไม่มี นะถ้าใครอยากได้ยื่นเจตจำนงมา มัดจำไว้พันหนึ่งมันจะได้ เรียงคิวทีละลำดับลอตโต้ก็จะได้รู้ว่า จะทำของใครของใครของใครก่อนนะปัจจุบันนี้มัน มันมีคิวไหมเนาะไม่เหมือนแต่ก่อนเลยลอตโต้ขาย ใน YouTube ใน Facebook แล้วก็ในกลุ่มกังหันลมผลิตไฟ มาหลายช่องนะ แต่ว่าช่องหลักๆก็คือ YouTube ของลอตโต้โซลาร์เซลล์นะ นะถ้าใครอยากได้เงื่อนไขก็มีแค่ ที่อยู่ไว้มัดจำพันหนึ่ง ก็รอ นะลอตโต้ก็จะรู้ว่า มันจะหนักแน่นกว่ากันเนาะดีกว่าคุยไว้ถึงคิวแล้วบอกเด้ออย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาเอาหรือเปล่า พูดพร่ำๆไปเฉยๆนะ ก็มี ทำแล้ว ไม่เอาก็มีเลยมันมีหลายนะ เอาเป็นชัวร์ๆอย่างนี้เด้อเงื่อนไข ถ้าใครไว้เนื้อเชื่อใจกันเนาะ ที่อยู่ไว้เงินพันหนึ่ง ลอตโต้ก็จะได้ เรียงลำดับให้ถูกต้องแต่ว่าว่าพูดว่าจะเอา แล้วให้ให้ ถ้าไม่จริงๆลอตโต้ก็ ไม่กล้าตามนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเอาจริงหรือเปล่าเนาะ ถ้าใครอยากได้เอาอย่างนั้นนะพี่น้อง ฝากที่อยู่ไว้มีไลน์มีเบอร์โทรลอตโต้ก็จะอัปเดตให้ดูทุกวันหรือถ้าใครสั่งกับลอตโต้นี่ได้ดูทุกวันแหละ ว่าถึงไหนถึงไหนบางทีก็มีของ มีสต็อกบางทีมันก็ได้เลยบางทีงานว่าง ทำไว้ช่วงก่อนนะ ก่อนหน้าถึงตัวเนี้ย ห้าหกงานมันภายในเดือนเดียวมันทำได้แล้วเพราะว่ามันมีสต็อกเตรียมสต็อกไว้แต่ช่วงนี้ไม่มีแล้วมันขาดไม้ขาดนะ ถ้าใครอยากได้นะ พันหนึ่งที่อยู่ไว้ให้ลอตโต้ก็ ลอตโต้ก็จะได้รู้ความหนักแน่นของลูกค้านะ ถ้าเจ้าไม่เอา เอาค่าสีคืนห้าร้อยคืนเงินห้าร้อยแค่นั้นแหละ คนละครึ่งทาง นะ ค่าทำค่าเหนื่อย ถ้าไม่เอาจริงๆวะเนาะ แค่นี้แหละพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ